โอเคขึ้นแล้วออนแล้วครับ เดี๋ยวตอนแรกผมอาจจะวิ่งสักหน่อยก่อน ครับ ตอนนี้ขึ้นแล้วใช่ไหมครับ สวัสดีครับ ลุงหนูธนาสุดกลับมา stream เกมใหม่ล่าสุดเลยนะครับ หมายหมายถึงใหม่ล่าสุดสำหรับลุงหนูนะครับ เพราะว่า ไม่ประสาเลยครับเกมนี้แต่ว่าจากเพื่อนๆของลุงหนูแนะนำว่า เอ่อ เล่นเกมนี้เถอะ Path of Exile สอง นะครับ พี โอ อี ครับ ก็ตอนนี้มีรู้สึกมีพี่พีเข้ามา พี่ไนท์เข้ามานะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยลุงหนูอยู่บน Discord กับพี่ๆที่มีเชี่ยวชาญ ประสบการณ์เกมนี้นะครับ มี พี่ปาล์มกับพี่กอล์ฟนะครับ อยู่ใน Discord ตรงนี้ครับ แหมพี่ไนท์ขอบคุณมากเลยเป็นสมาชิกมีส่งสติกเกอร์ตามซับมานะครับ ขอบคุณมากเลย เอ่อเดี๋ยวตอนที่ระหว่างลุงหนูคุย เพราะว่าเสียงใน Discord ชัดเนี่ย มันจะไม่ออกมาทางทาง PlayStation Play ห้า เนี่ย ยังไม่มีให้มีเสียงออกมานะครับสำหรับปาร์ตี้ตอนนั้นบางทีดูดูลุงหนูอยู่ เอ๊ะลุงหนูคุยกับใครอยู่เนี่ย อ๋อคุยอยู่ใน Discord นะครับ สวัสดีครับพี่สแตมครับ พี่สแตม scream มาเลยนะครับฮะ ก็ตอนนี้มีพี่บอส ครับ มีพี่บอสเข้ามาอยู่ใน Discord แล้วนะครับฮะ ฝากพี่บอส เปิด เปิด เปิดคลิปด้วยนะครับ ระหว่างนี้ทานข้าวไปด้วยดู stream ลุงหนูไปด้วยนะครับ เอาละตอนนี้ลุงหนูเลเวลห้านะครับคุณผู้ชม ลุงหนูเลเวลห้า ต้องกดค้างใช่ไหมครับ โอเคกำลังติดต่อกับเซิร์ฟเวอร์ ถ้าสังเกตสังเกตว่า ลุงหนูจะอยู่ใกล้หน้าจอกับปกตินะครับ เพราะว่าตัวหนังสือตัวเล็กมาก เกมนี้คือชื่อเกม Path of Exile ภาคสองครับ มีภาษาไทย แล้วสามารถเล่น cross plat cross platform แปลเป็นไทยแปลว่า เดี๋ยวเพื่อนๆลุงหนูจะซึ่งอยู่บน พี ซี เนี่ย แล้วก็บน PlayStation หรือว่าบน Xbox ก็สามารถเล่นกันได้หมดเลยใช่ไหมครับ พี่ปาล์มพี่ พี่ก๊อฟครับ ครับ อันนี้พี่พีคอมเมนต์มาว่าเมื่อวานผมไปดู Primitive War มาครับ เป็นยังไงถูกใจไหมครับพี่พี ตอนนี้ผมอยู่ตรงนี้ ผมควรจะต้องไปคุยกับเรนลี่เพื่อรับรางวัล เรนลี่อยู่ตรงไหน เรนลี่อยู่ในเมือง เมืองในนี้หรือเปล่าครับ ที่ ที่ลุงหนูอยู่เนี่ยครับ เรนลี่เดินขึ้นไปข้างบนนะครับ เรนลี่อ๋ออยู่นี่ เครื่องหมายตกใจนี่แปลว่ามารับรางวัลนะครับ คุยด้วย
Ah, finally!
อ่า ในที่สาบตัวสวาปามได้แล้ว
Took down did you? Oh, that's incredible!
อืม
This is the